สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไร่กลิ่นสังนะคะ หรือร้านกาแฟไร่กลิ่นสังค่ะ พบกับพี่นุแม่ค้าปากแดงอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้นะคะพี่นุจะมาแนะนำเมนูน้ำสีดำๆเย็นๆค่ะ เออ น้ำอะไรนะสีดำๆเย็นๆนะคะ เมนูนั้นก็คือเมนูโอเลี้ยงค่ะ และวันนี้นะคะก็จะมาด้วยกันถึงสองสูตรเลยค่ะ นั่นก็คือสูตรโอเลี้ยงแบบธรรมดานะคะ แล้วอีกสูตรหนึ่งก็คือโอเลี้ยงยกล้อค่ะ ก็จะมาในแก้วขนาด ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้พี่นุได้ทำสูตรโอเลี้ยงและก็โอเลี้ยงยกล้อในแก้วขนาด ยี่สิบแปด ออนซ์หรือแก้วยีราฟไปแล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่ต้องการสูตรต่างๆในการชงชากาแฟเครื่องดื่มและน้ำปั่นนะคะ ยังไงอย่าลืมนะคะ กดติดตามช่องของพี่นุเอาไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำโอเลี้ยงและโอเลี้ยงยกล้อในแก้วขนาด ยี่สิบสอง ออนซ์กันเลยค่ะ ไปดูกันเลย
สำหรับส่วนผสมก็มีดังนี้นะคะ หนึ่ง ผงกาแฟโบราณ สอง น้ำร้อน สาม เกลือป่น สี่ น้ำตาลทราย ห้า น้ำแข็ง และ หก นมข้นจืดสำหรับเมนูโอเลี้ยงยกล้อค่ะ เดี๋ยวเรามาทำเมนูโอเลี้ยงธรรมดากันก่อนดีกว่านะคะ แก้วพร้อมค่ะ พี่นุ้ยจะใส่ผงกาแฟลงไปนะคะ ที่สองช้อนตวงค่ะ หรือสองช้อนโต๊ะก็ได้นะคะ สำหรับช้อนตวงของพี่นุ้ยจะมีขนาดใหญ่กว่าช้อนโต๊ะนิดหน่อยค่ะ เติมน้ำร้อนลงไปที่ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ ใส่เกลือป่นลงไปเล็กน้อย จากนั้นพี่นุก็จะใช้ที่ตีฟองนมนะคะ ลงไปปั่นเลยค่ะ เพื่อให้กาแฟคายความเข้มข้นออกมาให้มากที่สุดและเร็วที่สุดค่ะ เดี๋ยวเราจะพักในส่วนของน้ำกาแฟเอาไว้ก่อนนะคะ เตรียมแก้วชงค่ะ พี่นุ้ยจะใส่น้ำตาลทรายลงไปที่สามช้อนโต๊ะนะคะ แบบพอดีพอดีค่ะ แต่ถ้าใครชอบหวานมากหวานน้อยก็ปรับเพิ่มปรับลดกันได้ตามใจชอบเลย ถุงกรองค่ะ สำหรับถุงกรองอย่าลืมลวกด้วยน้ำร้อนทุกครั้งที่ใช้งานนะคะ เพื่อเป็นการทำความสะอาดและดับกลิ่นค่ะ ใส่ถุงกรองลงไปในแก้วชงเลยค่ะ นำน้ำกาแฟที่เราพักเอาไว้นะคะ มาคนอีกรอบนึงค่ะ แล้วก็เทใส่ลงไปในถุงกรองเลย จากนั้นก็บีบคั้นน้ำกาแฟออกมาค่ะ คั้นให้ได้มากที่สุดนะคะ เพื่อความเข้มข้นค่ะ คนให้น้ำตาลทรายละลายค่ะ ตักน้ำแข็งใส่ลงไปให้เต็มแก้วเลยนะคะ สำหรับแก้วที่พี่นุใช้จะเป็นแก้วขนาด ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ นำน้ำโอเลี้ยงหรือน้ำกาแฟที่เราปรุงเอาไว้นะคะ มาคนอีกรอบหนึ่งแล้วก็เทใส่ลงไปในแก้วเลย เติมน้ำแข็งอีกนิดหน่อยค่ะ ปิดฝาใส่หลอดพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เมนูโอเลี้ยงในแก้วขนาด ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ เดี๋ยวเราไปทำเมนูโอเลี้ยงยกล้อกันต่อเลยดีกว่า แก้วพร้อมนะคะ พี่นุชจะใส่ผงกาแฟโบราณลงไปที่ สอง ช้อนตวงหรือ สอง ช้อนโต๊ะค่ะ ความเข้มก็ปรับเพิ่มปรับลดได้ตามใจชอบเลย เติมน้ำร้อนที่ สองร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร ค่ะ สำหรับน้ำร้อนอันนี้จะน้อยกว่าเมนูโอเลี้ยงธรรมดานะคะ เนื่องจากเมนูโอเลี้ยงยกล้อนะคะ พี่นุชจะใส่นมข้นจืดลงไปเพิ่มค่ะ เติมเกลือป่นลงไปนิดหน่อย จากนั้นพี่นุชก็จะใช้ที่ตีฟองนมนะคะ ลงไปปั่นเลยค่ะ หรือเพื่อนๆจะใช้ช้อนคนธรรมดาก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่ความสะดวกกันไปเลย พักในส่วนของน้ำกาแฟเอาไว้ก่อนนะคะ เตรียมแก้วชงค่ะ พี่นุชจะใส่น้ำตาลทรายลงไปที่ สาม ช้อนโต๊ะนะคะ สาม ช้อนโต๊ะพอดีพอดีค่ะ แล้วแต่นะคะ ใครชอบหวานมากหวานน้อยก็ปรับเพิ่มปรับลดกันได้เลย นำถุงกรองมาใส่ลงไปในแก้วชงค่ะ อย่าลืมลวกด้วยน้ำร้อนนะคะ เพื่อเป็นการทำความสะอาดและดับกลิ่นทุกครั้งค่ะ จากนั้นก็นำน้ำกาแฟที่เราพักเอาไว้นะคะ มาคนอีกรอบหนึ่งค่ะ แล้วก็เทใส่ลงไปในถุงกรองเลย บีบคั้นน้ำกาแฟออกมาให้หมดค่ะ คนให้น้ำตาลทรายละลาย ตักน้ำแข็งใส่ให้เต็มแก้วเลยนะคะ สำหรับขนาดของแก้วก็คือขนาด ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ นำน้ำโอเลี้ยงหรือน้ำกาแฟที่เราปรุงเอาไว้นะคะ เทใส่ลงไปในแก้วเลย เติมน้ำแข็งอีกนิดหน่อยค่ะ จากนั้นพี่นุชจะใส่นมข้นจืดลงไปที่ สามสิบ มิลลิลิตร นะคะ ราดลงไปเลยค่ะ อันนี้แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ มากน้อยก็ตามใจกันเลย ปิดฝาใส่หลอดพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เมนูโอเลี้ยงยกล้อในแก้วขนาด ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ
ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะคะ ทั้งเมนูโอเลี้ยงและโอเลี้ยงยกล้อในแก้วขนาด ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะให้พี่นุ้มาแนะนำสูตรไหนหรือเมนูอะไรนะคะ หรืออยากจะเข้ามาพูดคุยทักทายกันก็ได้เลยค่ะ คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลย พี่นุขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าและคลิปอื่นๆของพี่นุนะคะสำหรับวันนี้พี่นุขอบคุณและสวัสดีค่ะ บุยบุยบ๊ายบายค่ะ